ฉันชื่อเหมียวนะคะ ฉันอายุ 32 ปีแล้วค่ะ อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ฉันทำงานเป็นเสมียนให้กับลานมันในจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก เดือนเดือนหนึ่งก็ได้เงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ทางครอบครัวของฉันไม่มีภาระอะไรอยู่แล้ว และฉันเองก็ยังไม่แต่งงาน และไม่มีหน้าที่อะไรที่ต้องดูแล ที่จริงฐานะทางบ้านของฉันค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ต้องทำงาน ส่งเงินให้พ่อกับแม่ ทางบ้านของฉันทำสวนหลายอย่างเลยค่ะ บ้านของฉันอยู่ที่ภาคอีสานค่ะ ทำสวนผลไม้ ทำนา มีที่อีกหลายไร่ ให้เขาเช่ารายปี พ่อกับแม่ขอให้ฉันไปอยู่ที่บ้านค่ะ แต่ฉันไม่อยู่ เพราะฉันมีพี่สาวอีกคน พี่สาวฉันแต่งงานแล้วค่ะ และพี่เขยก็ย้ายมาอยู่ที่บ้าน ทำให้บ้านของฉันอยู่กันหลายคน แล้วการที่อยู่กันหลายคนก็ทำให้มีปัญหาเยอะ ฉันก็เลยตัดสินใจมาหางานทำที่ภาคตะวันออก และฉันก็ได้มาเป็นเสมียนที่ลานมันนี่แหละค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันไม่อยากอยู่ที่บ้าน เพราะฉันเป็นคนรักสนุกค่ะ ชอบชีวิตอิสระ ไม่ชอบผูกมัดกับใคร ถ้าอยู่ที่บ้าน เวลาจะทำอะไร ก็คงจะไม่สะดวก ฉันเปลี่ยนงานมาหลายที่แล้วนะคะ เพิ่งมาทำงานเป็นเสมียนที่ลานมันนี้ ได้แค่2 ปีเองค่ะ ฉันเป็นคนที่รักสนุก แต่ไม่ผูกพัน จะว่าเป็นผู้หญิงแรดเงียบก็ได้นะคะ เพราะฉันเป็นคนเรียบร้อย และแต่งตัวมิดชิดมาก แต่ฉันกลับแอบแรงในเรื่องแบบนั้น ฉันไปทำงานที่ไหน ฉันก็ไปแอบทำเรื่องแบบนั้น กับคนงานที่นั่นค่ะ และที่ลานมันแห่งนี้ เหมือนกัน ฉันก็แอบทำเรื่องแบบนั้น กับคนงานที่ลานมันค่ะ เขาชื่อพี่หมอกค่ะ อายุ 37 ปี เขาเพิ่งมาทำงานที่ลานมันนี้ ได้แค่ 2-3 ปีเองค่ะ เขาเข้ามาทำงาน เป็นคนงานที่ลานมันแห่งนี้ ก่อนที่ฉันจะย้ายมาเป็นเสมียน ที่นี่แค่ 2-3 เดือนเองค่ะ แล้วเขาก็เลิกกับเมีย ตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำงานที่ลานมันแห่งนี้แล้วค่ะ ฉันกับเขา เราแอบทำเรื่องแบบนั้น มานานหลายเดือนแล้ว เราจะส่งไลน์คุยกันตลอด และไม่เคยคุยกันให้คนอื่นเห็น คนงานในลานมันคนอื่นๆ เลยไม่รู้เรื่องของพวกเราค่ะ พี่หมอก เขาเป็นคนตัวสูง ผอมๆ กล้ามเป็นมัดๆ แล้วก็ตัวดำค่ะ ฉันยอมรับเลยนะคะ ว่าฉันเคยผ่านผู้ชายมาเยอะแล้ว แต่ฉันป้องกันตัวเองตลอด ไม่ยอมให้ตัวเองท้องหรอกค่ะ ฉันผ่านผู้ชายมาเยอะ ฉันไม่เคยจริงจังกับใครเลยค่ะ และฉันไม่คิดจะแต่งงานด้วย เพราะฉันเห็นพี่สาวของฉัน โดนพี่เขยทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยๆ นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันไม่อยากอยู่ที่บ้าน เพราะเวลาที่ฉันเห็นพี่สาวของฉันโดนพี่เขยทำร้าย แล้วฉันเข้าไปช่วย ก็จะเป็นเรื่องราวใหญ่โต แต่สุดท้าย พี่สาวของฉันก็คืนดีกับพี่เขยเหมือนเดิมค่ะ ฉันเลยไม่อยากยุ่งกับพวกเขาอีก และฉันก็ชอบออกมาทำงานข้างนอกแบบนี้นะคะ ทำงานในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเรา ฉันเปลี่ยนที่ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ แต่ฉันคิดว่า ฉันคงต้องอยู่เป็นเสมียน ที่ลานมันแห่งนี้ อีกนานค่ะ ไม่ใช่เพราะงานสบายหรอกนะคะ แต่ที่ฉัน อยากอยู่ที่นี่นานๆ ก็เพราะพี่หมอกค่ะ ฉันยอมรับเลยค่ะ ว่าพี่หมอก ทำเรื่องแบบนั้น ได้เด็ดมากค่ะ เด็ดกว่าผู้ชายทุกคน ที่ฉันผ่านมา เขาทำเด็ด และแรงดี แถมอึดอีกต่างหาก และน้องชายของเขา ใหญ่มากๆเลยค่ะ และพี่หมอก ก็ใช้ลิ้นของเขา ได้เก่งมากๆเลยค่ะ ทำให้ทุกครั้ง ที่เรามีอะไรกัน ฉันจะรู้สึกดีมากๆและรู้สึกโล่งมากๆเลยค่ะ แต่เรา มีอะไรกัน แค่อาทิตย์ละครั้งเองนะคะ เพราะถ้ามากกว่านี้ ฉันกลัวว่า คนงานคนอื่นๆ ที่อยู่ในลานมัน จะสังเกตเห็นค่ะ ฉันกับพี่หมอก ก็เลยนัดเจอกัน แค่เย็นวันเสาร์เท่านั้น และสถานที่ ที่เราจะทำเรื่องแบบนั้น ก็คือห้อง ที่ฉันพักอยู่เองค่ะ ห้องที่ฉันพักอยู่ จะอยู่ใกล้กับตาชั่ง ที่ฉันทำงานอยู่ค่ะ ส่วนห้องพักของพี่หมอก ก็จะอยู่ที่โกดัง ที่อยู่ไกลจากหอพัก ของฉันพอสมควรค่ะ ทุกบ่ายวันเสาร์ เราจะไลน์คุยกัน ว่าจะให้เขามาหา ฉันตอนไหน แล้ววันนี้ ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ ฉันกับเขา ส่งไลน์หากัน แล้วนัดกันว่า ให้พี่หมอก มาหาฉัน ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเพราะช่วงเวลานั้น คนน่าจะหลับหมดแล้ว พอใกล้ถึงเวลานัด พี่หมอก ก็จะส่งข้อความ มาบอกให้ฉัน เปิดหน้าต่างรอเขาค่ะ ใช่ค่ะ ทุกครั้ง ที่เรานัดกัน ทำเรื่องแบบนั้น พี่หมอก เขาจะเข้ามาทางหน้าต่างห้องของฉัน เพราะหน้าห้องของฉัน เปิดไฟไว้สว่างมาก พวกเรา กลัวว่าจะมีใคร บังเอิญมาเห็น พี่หมอก เลยเข้าทางหน้าต่าง ห้องของฉัน เป็นประจำค่ะ พอวันนี้ ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆพี่หมอก เขาก็ส่งข้อความ บอกให้ฉัน เปิดหน้าต่างรอเขาไว้ ฉันเปิดหน้าต่าง ออกไปนิดหน่อยค่ะ เพราะข้างนอกตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อยแล้ว สักพัก พี่หมอก ก็เดินมาที่หน้าต่าง แล้วเปิดหน้าต่างออก แล้วเขา ก็ปีนเข้ามาค่ะ พอเข้ามาในห้อง เขาก็รีบปิดหน้าต่าง แล้วล็อกไว้ และทันทีที่เขาล็อกหน้าต่างเสร็จ เขาก็หันมาจูบฉันเลยค่ะ ฉันเอง ก็มีความต้องการมากอยู่แล้ว เลยไม่ขัดขืนเขา เรายืนจูบกันสักพัก เขาก็เปลี่ยนมาเป็น ไซซอกคอของฉัน จากนั้น เขาก็อุ้มฉัน ไปที่เตียงค่ะ เขาใช้ปากของเขา ซุกไซไปตามร่างกายของฉัน และใช้ลิ้นของเขา ซุกไซไปตามส่วนต่างๆฉันชอบ และได้อารมณ์มากเลยค่ะ โดยเฉพาะ เวลาที่เขา ใช้ลิ้นกับตรงนั้นของฉัน ฉันกับพี่หมอก เราคอเคลียร์ แล้วรวมกันไปสักพัก จนฉัน กับพี่หมอก เริ่มจะทนไม่ไหว เราทั้งสองคน จึงช่วยกันปลดปล่อยอารมณ์ และทำความต้องการ ของกันและกัน และวันนี้ อากาศดีมากเลยค่ะ พอหลังจากที่พี่หมอกเข้ามาในห้องของฉันแล้ว ข้างนอก ฝนก็ตกแรงมาก แล้วแถวที่ห้องที่ฉันพักอยู่ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ค่ะ ทำให้ฉัน สามารถครางออกมาได้ดังๆมันได้อารมณ์มากๆเลยค่ะ และพี่หมอกเอง ก็จัดให้ฉัน เด็ดๆแรงๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจัดกัน2 รอบติดๆจนฉัน กับพี่หมอก พากันหมดแรง พี่หมอก นอนพักในห้องของฉัน ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ฝนก็หยุดตก พี่หมอก ก็เลยปีนหน้าต่าง กลับไปที่ห้องพักของเขา เช้าวันต่อมา พวกเราก็ทำตัวเหมือนปกติ เหมือนกับว่า เมื่อคืน เราไม่ได้ทำอะไรกัน